สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวเจ้านารูโตะนะครับผมนะที่เป็นร่างของเซียนนั่นเองนะครับทุกคนนะนี่เลยร่างนี้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นในส่วนของ buff Overlord นะครับนะตัวนี้นี่เป็นระดับแค่ ultimate นะครับแต่ว่า skill ต้นไม้เนี่ยกับฟาร์มคิวเนี่ยยังไม่ได้อัพนั่นเองนะครับทุกคนนะนี่นะครับร่างนี้เลยเดี๋ยวพี่จะมาบอกกันว่าวิธีการหาเนี่ยหายังไงนะครับทุกคนนะอันดับแรกนะครับทุกคนต้องไปสุ่มตัวนารูโตะในตู้มาก่อนนะร่างแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ร่างนี้นะครับเป็น mythic นะถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ตู้1ตู้2นะครับตัวละครนี้นะพอเราสุ่มมาแล้วเนี่ยเราก็ EVO ไปครั้งที่1นะครับของ EVO ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของ raid เดี๋ยวพาไปดูนะครับทุกคนนะ warp ไปที่ raid นะครับแล้ว raid shop ตรงนี้นะครับของ EVO มันจะอยู่ตรงนี้นี่นะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับทุกคนนะก็ไปเล่น Leaf Village ได้เลยนะอย่าลืมซื้อตรงนี้ด้วยนะครับนะเพิ่ม damage ตอนเราไปลง raid 50% นะครับทุกคนโอเคไหมซื้อครั้งเดียวนะมันจะอยู่ได้ถาวรเลยนะครับทุกคนแล้วก็พอเรา EVO แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นร่างนี้นะทุกคนนะร่างที่วงเล็บเนี่ยเอ็นกราดตรงนี้นะครับทุกคนนะเราก็ EVO ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็จะกลายเป็นร่างนี้นั่นเองนะส่วนของพวกนี้หายังไงนะครับทุกคนนะตัวนี้เนี่ยจากกระเอนเซนนะครับอยู่ที่Legend Stage นะครับด่าน Lane Village นะครับ Act 1นะแล้วก็อันเนี้ย craft เอานะไอ้ลูกตาเนี่ย Link Eye นะไปครับอันนี้อยู่ Act 2นะอยู่ Lane Village Act 2นะเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่านะ จะได้แบบนะเดี๋ยวหาว่าแบบพี่ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรอย่างงี้นะทุกคนมันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็นี่นะจากกะเอนเซนนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้นะครับอยู่ตรงนี้โอเคไหมสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royale นะครับแบบ AFK หาของ 24 ชั่วโมง แต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอ พี่ขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับแอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ PC iOS และ Android UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ 24 ชั่วโมงนะครับต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UgPhone เองนะครับทุกคนมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับพี่แนะนำ GVIP ขึ้นไปนะครับจะลื่นกว่าแล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับทุกคนนะรองรับการใช้งานภาษาไทยสมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด 50% เลยนะครับถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอนมีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับไปตามกันได้ที่ UgPhone นะครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ DC Shop ขายไก่เพชรราคาถูก Anime Adventure Anime Defender มีให้เลือกมากมายและ Anime Vanguard มีบริการรับกด game pass rate ถูกทั้ง3 map ไม่เชื่อลองเข้าไปดู บริการรับเติม Robux แท้ rate ดีมีแจกโค้ดด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ทีนี้นะครับของ craft มานะครับก็จะอยู่หน้าแรกเลยนะในวันที่พี่ทำคลิปนะครับทุกคนนะนี่นะจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นของซาสึเกะเนาะแล้วก็อันนี้เป็นของนารูโตะนั่นเองนะก็อีโวเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่อันนี้คือ blessing นะทุกคนที่พี่ใส่อยู่เนี่ยคือ blessing ของร่างนี้นะส่วนตัวพี่ก็มองว่ามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันแปลกๆมันดูไม่รู้อ่ะพี่ว่ามันดูแข็งๆแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะเพราะว่าหรือว่ามัน คือมันเห็นชุดขาวๆอ่ะพี่ไม่รู้ว่ามีวิธีแก้หรือเปล่าไม่ให้มันเห็นชุดขาวๆของพี่หรือพี่ต้องไปถอดชุดพี่ออกให้หมดแล้วใส่ blessing วะหรือยังไงวะพี่ก็ยังไม่ทดลองด้วยสิโอเคตัวละครนี้นะครับทุกคนนะเป็นธาตุแสงนะครับตัวละครวางพื้นนะ buff แค่ Overlord เองนะ damage 200,000 กว่าระยะ39 cooldown 4.92 นะครับ stat ก็เป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับเป็น S 2 อันแล้วก็เป็น A นะเดี๋ยวพี่จะใส่ในส่วนของ soul ไปด้วยแล้วกันนะครับนะพี่จะใส่ item เนี่ย soul เพิ่ม damage 15% ไปด้วย เพิ่ม damage ตรงนี้ไป 15% นะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้เลย damage ก็จะกลายเป็น 260,000 นะทุกคนนะประมาณ 260,000 270,000 ประมาณนี้นะกลมๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับไปดูว่าร่างนี้นะครับจะเก่งสักแค่ไหนแล้วก็เดี๋ยวพี่เอาติดซาสึเกะไปด้วยนะเพราะว่าอาจจะมี passive ที่ต้อง combo กันก็ได้นะเพราะว่าอย่างตอนที่เรารีวิวซาสึเกะไปเนี่ยมันจะมี passive หนึ่งนะครับที่เพิ่ม damage ให้ซาสึเกะกับระยะ 15% เนาะก็แต่ว่าเราต้องเอาตัวนี้แหละไปวางในระยะของซาสึเกะนะถึงจะได้ buff passive นะทุกคนโอเคไหมพี่ก็เลยเดาว่านารูโตะน่าจะมีเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวไปเจอในเกมดีกว่านะโอเคทุกคนตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะวางเจ้านารูโตะไปเลยนะครับอันนี้มาเราแพ้ธาตุนะจริงๆไม่ใช่แพ้ธาตุหรอกแต่ว่าเราก็ไม่ได้ชนะธาตุมันนะครับทุกคนนะโอเคไปประมาณนี้เมื่อเราวางไปแล้วนะครับนี่แอนิเมชันแรกนะครับทุกคนกระสุนวงจักรนะครับตีไม่เข้าเลยนะครับทุกคนนะตีไม่เข้าแถมติด stun เฮ้ยติด stun ด้วยเหรอวะเฮ้ยมันติด stun ด้วยเหรอหรือว่ายังไงทุกคนพี่เห็น damage มันขึ้นเป็นมึนๆเหมือนบนหัวนะแต่ว่าแอนิเมชันถือว่าสวยนะแอนิเมชันถือว่าสวยนะทุกคนนะ damage ของเราจะอยู่ที่ 300,000 นะครับนะ 310,000 นะเอ้ย 301,000 นะทุกคนนะระยะ 39.3 นะ cooldown 4.92 วินาทีนะรูปแบบเป็น circle นั่นเองนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวอัพขั้นกันเลยนะตัวละครนี้มี3ขั้นนะอัพเอ้ยตัวละครนี้มี9ขั้นเดี๋ยวอัพไปก่อนเลย3ขั้น ตอนนี้เนี่ยอัพมา3ขั้นแล้วนะครับ damage เป็น 11,600,000 นะระยะ 37.8 นะครับทุกคนนะ cooldown 5.74 ขั้นนี้เอ้ยทำไมเดี๋ยวนะตอนแรกเป็นกระสุนวงจักรแล้วก็อยู่ๆก็มีหัวของคุรมะโผล่มานะก็คือจิ้งจอกเก้าหางก็คือร่างสถิต ติดร่างของเจ้านารูโตะนั่นเองนะโผล่ขึ้นมาโผล่แต่หัวนะทุกคนนะ เป็นไงแต่ว่าสีมันไม่ค่อยสีมันจืดไปหน่อยนะเหมือนว่าจะเป็นคุรมะป่วยหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะทุกคนโอเคอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 12,000 นะ damage 19,900,000 นะระยะ 38.9 นะ cooldown 5.74 วินั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ขั้นต่อไปขั้นที่5ใช้เงิน 20,000 นะครับทุกคน ในขั้นนี้นะครับ damage 27,100,000 นะระยะ 41.3 cooldown เท่าเดิมนะ แล้วก็จะมี passive นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามี1 passive นะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเอาซาสึเกะตัวนี้นะครับนะมาวางอยู่ในระยะของนารูโตะนะครับ เราจะได้ลด cooldown นะครับ 5.5% นะครับ แล้วก็ cri rate ของเรานะ อัตรา cri เนี่ยเพิ่มขึ้น 20%นะ แล้วก็เราจะได้ buff ระยะ 10%นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเหมือนจะไปทาง cri หน่อยๆปะเหมือนจะแอบไปทาง cri นะครับนะน่าเล่นสาย cri อะไรประมาณนี้ ถ้าได้ buff กิจมาจะดีมากๆเลย โอเค อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 25,000นะขั้นที่ 6 นะครับ damage 36ล้าน7แสนนะครับทุกคนนะระยะ 12.5 นะครับนะ ตอนนี้เราก็ตีแอร์ได้แล้วนะตีแอร์ได้ตั้งแต่ตอนไหนไม่แน่ใจนะ น่าจะขั้นที่ 3ปะเดี๋ยวพี่ขอวางใหม่ได้ป่าวะทุกคน ตีแอร์ได้ตอนไหนทุกคน วางไปแล้วเนี่ยมันตีแอร์ไม่ได้นะ แล้วก็อัพมา3ขั้น ขั้นที่ 3 นะเราตีแอร์ได้นะทุกคนนะแล้วเมื่อกี้เราอยู่ขั้นที่ 6 นะครับ ต่อไปก็ขั้นที่ 7 นะครับ ใช้เงินอัพเมื่อกี้ 45,000ป่ะ damage 75ล้าน3แสนนะครับนะอู้ขั้นนี้ damage ค่อนข้างกระโดดนะแล้วก็ขั้นนี้เนี่ยมีคุรามะออกมาแล้วนะทุกคนนะ ออกมาเต็มตัวนะทุกคน แต่ว่าสีมันไม่ใช่นะ สีมันจืดๆยังไงไม่รู้สีเหมือนป่วยนะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ในส่วนของระยะเราเนี่ย 48 นะ cooldown เท่าเดิมนะทุกคนนะ นี่ประมาณนี้เลยนะ หรือว่าร่างนี้มันเป็นร่างที่แบ่งพลังไว้ครึ่งหนึ่งกับพ่อมันวะ ก็คือพ่อก็คือรุ่นที่ 4 นะทุกคนแต่ว่าไม่แน่ใจหรอกดูว่าเขาจงใจทำสีมาแบบนี้หรือเปล่า พี่ว่ามันแปลกๆสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่าโมเดลของคุรามะสวยอยู่นะ โอเค ขั้นต่อไปขั้นที่ 8 ใช้เงิน 60,000 นะ damage 84ล้าน4แสนระยะ 50.8 นะครับ รูปแบบเป็น circle นะก็คือโจมตีเป็น circle มาตลอดเลย cooldown เท่าเดิมนะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายใช้เงิน 65,000นะครับทุกคนนะ damage สุดท้าย 93ล้าน4แสนนะครับทุกคน แล้วก็ระยะ 53.1 cooldown 5.74 วินั่นเองนะ แล้วก็เราจะมี passive เพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะ ก็คือ buff all unit in range นะครับนะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็น buff ของคุราวะหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะ มันเขียนว่า fox buff ไงทุกคนนะ ก็คือจิ้งจอก buff อย่างเงี้ยเหรอทุกคน ก็คือมันจะ buff ในส่วนของ damage 15%แล้วก็ระยะเนี่ย 10%นะครับทุกคนประมาณนี้นะ อย่างนี้เลยนะทุกคนนะ ตัวละครมันก็ไม่ทำอะไรยืนเฉยๆนะ ก็คือเป็นคุรามะนะครับ โจมตีด้วยบอลสัตว์หางนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวนับหางได้ครบ9ป่ะทุกคน เก็บรายละเอียดดีเปล่าวะทุกคน 1 2 3 โอ้ดูไม่ทันนะทุกคนไหนต้องนับหางหน่อยว่าครบ9หางหรือเปล่านะเผื่อๆเก็บรายละเอียดเนี่ย3 4 5 6 7 8 น่าจะครบ9นะทุกคนนะน่าจะครบ9หางแหละทุกคนประมาณนี้ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองแบบนี้นะครับทุกคนนะขายตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็เอาไอดอลมา buff ดูหน่อยนะครับ เอาไอดอลมา buff damage น่าจะมี100 ล้านนะทุกคนนี่ปึ๊บไปนี่เดี๋ยวก็ถ้าเป็น 102 ล้านนั่นเองนะครับ ทุกคนโอเคไหมระยะ 58.4 cooldown เท่าเดิมนะครับทุกคนทีนี้นะครับมันบอกว่าถ้าเกิดว่ามีซาสึเกะใช่ปะเดี๋ยวนะมันบอกว่าถ้ามีซาสึเกะเนี่ยมันจะได้ลด cooldown ใช่ปะแสดงว่า 5.74 เนี่ยต้องลดลงนะ ถ้าพี่วางซาสึเกะนะ เดี๋ยวพี่ขอวางซาสึเกะก่อน ตอนนี้ cri rate เราอยู่ที่ 15% นะครับทุกคนนะ ระยะเราเท่าไหร่เนี่ย58 58 มันได้ buff ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่วางซาสึเกะเลยแล้วมาดูกันปึ๊บ วางซาสึเกะไปแล้วนะครับ เห็นเปล่าว่า cooldown พี่ลดลงนะ เมื่อกี้ลดลง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจาก 15 นะ เป็น 35 นะครับ ทุกคนเห็นปะ นี่เลยนี่นะครับ แล้วก็ระยะใช่ปะ range 10%นะ 10%ก็เท่ากับ idol buff นะครับ ทุกคนนะ มันทับกันเหรอ มันทับกับไอดอลเหรอหรือว่ายังไง เดี๋ยว buff ดิปุ๊บ เมื่อกี้มัน 58ไม่ทับนะทุกคนนะ ก็ได้อีก 10 นี่ เป็นระยะ 63 damage 102 ล้านนะครับ ทุกคน อันนี้ประมาณนี้เลย โอเคไหม ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน แบบนี้เลยนะ แล้วก็ไหนลองซาสึเกะดิ ซาสึเกะเนี่ยถ้าอัพเต็มเป็นยังไงนะ เมื่อกี้จริงๆเรารีวิวซาสึเกะไปแล้วใช่ปะก่อนหน้านี้ ซาสึเกะก็จะได้ damage เพิ่มมาเป็น 74 ล้านนะ เพราะว่า passive ซาสึเกะมันจะมีตรงนี้นะ ถ้ามีนารูโตะเนี่ยอยู่ในระยะนะครับ ก็ได้ buff 15% นะครับ ทั้ง damage แล้วก็ระยะซาสึเกะนะ ระยะ 93 เลยนะซาสึเกะนี่ โอ้โห เยอะมากนะครับ เฮ้ยทำไมมันหายล่ะ แสดงว่า buff อันนี้หมดใช่ไหม buff อันนี้หมดใช่ไหม เดี๋ยวลอง buff ดูใหม่นะ buff ของไอดอลปุ๊บเข้าไปนะครับ ทุกคน เป็นเท่าไหร่ 62 ล้านกับ 84 โอเค ประมาณนี้ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็คงประมาณนี้สำหรับนารูโตะพี่มองว่าไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะ ส่วนตัวพี่ว่าภาษีของซาสึเกะดูดีกว่านะ เพราะว่าติดไฟดำเนี่ยโคตรแรงทุกคน โอเคไหม อ่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นคนละธาตุกันนะ มันเป็นธาตุแสง อันนี้เป็นธาตุมืดนะ การใช้งานก็แตกต่างกันนะทุกคน โอเคไหมแต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่าซาสึเกะจะเก่งนะ เพราะว่ามันได้ไฟดำเยอะเนี่ยแหละ โอเค พี่ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย